สวัสดีครับกับผมนายคามินชาแนล ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ สิบหก นี้นะครับ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศรีอริยเมตไตร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภารปตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้านายคามินชาแนล ขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ สิบหก นี้ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระศรีอริยเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ